สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ครึ้มมาอีกแล้วครับ เริ่มลงเม็ดแล้ว พามาเบิ่งยางประมาณกลางเดือนสิงหาครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับช่วงนี้ อันนี้สวนยาง 1,600 นะครับ อันนี้บ่แม่นว่ามันได้เต็มถ้วยนะครับ ประมาณแถวนี้ผมเอามาใส่จากรอบที่แล้วเนาะ เก็บไปแล้วลืมเอาไปขายครับ นะครับ อันนี้คือว่าห้ามีดครับ ส่ำนี้ถือว่าเริ่มออกดีสำหรับสวนนี้นะครับ เริ่มออกดีขึ้นนะครับ นี่ห้ามีดครับ พาเลาะไป สวนนี้มีประมาณ 850 ต้นครับ ประมาณ 11 ไร่ครับ น้ำขังครับ เมื่อคืนนี้บ่ได้กรีด ที่จริงฮอดรอบกรีดแล้วครับ แต่ว่าบ่ลุกเนาะ <laughs> บ่ได้กรีดซ้ำ บาดแล้วพี่น้องนี่ กรีดบาดแล้ว ประมาณนี้เนาะ กรีดมาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาครับ อันนี้ก็กลางเดือนสิงหาละ เบิดไปส่ำนี้ครับ กรีดมื้อเว้นมื้อครับ หญ้าก็ฮกคือเก่าหั้นแหละ พาไปเบิ่งข้างทาง แต่กี้กรีดสวนเจ้าของรวดเดียวแล้ว เดี๋ยวนี้บ่แล้วนะพี่น้อง จักเป็นหยัง แล้วอยู่เนาะ แต่ว่ามันเมื่อยแฮง ผมสิแบ่งเคิ่งๆ แล้วบัดนี้ กรีดสวนนี้แล้วก็แบ่งใส่สวนเจ้าของอีกประมาณ 300 กว่าต้น เพราะว่าทั้งหมดผมกรีดมัน 1,500 บวก 800 เนาะ ประมาณ 2,300 ผมสิแบ่งสวนละประมาณ 1,150 ครับ ซั่นบ่แล้วเนาะ ก็ถือว่าออกดีนะครับส่ำนี้ อันบางสวนก็อาจสิบอกว่ามันออกน้อยเนาะ สำหรับผมก็ถือว่าออกดีละ ต้นน้อยก็เบิดหลายแน่พี่น้อง ต้นน้อยกินเลิกจักหน่อยเนาะ เห็นฮอยเป็นฮอยอยู่ มันเริ่มตั้งแต่นี้แหละ ฮอยขีด ถ้าเบิ่งว่าหน้าหนาวนี่เนาะ ตุลาพฤศจิกา สิพอได้ใช้อยู่บ่ ยางบ่ใหญ่ครับต้นนี้ ใบก็เขียวดีอยู่ แต่บ่ค่อยใหญ่ ใบบ่ใหญ่ปานใด ต้นใหญ่ก็ ลางต้นก็ออก ลางต้นก็บ่ออก อันนี้เนาะ แก็บช่องว่าง บาดคือกันพี่น้อง ฮอยบาด เป็นตุ่มเนาะ หามีดแล้วพี่น้อง บ่รู้ว่าสวนที่นี่ผมกรีดแล้วไวกว่าสวนเจ้าของครับ สวนเจ้าของ 900 กับสวนนี้ 800 สวนผมฝั่ง 900 นะครับ บ่นับเบิด รู้สึกว่าสวนนี้สิแล้วไวกว่า เพราะสวนผมมันห่างครับ ประมาณ 5 คูณ 5 แต่สวนนี้มัน 3 คูณ 7 ระหว่างต้นมันสองก้าวก็ฮอดแล้วครับ มันสองสามก้าว อันนั้นมันหลายเนาะ กระดน ก็ข้ามหลายก็มี หมดแล้วนี่ ลืมเอาไปขายคุหนึ่ง คันซั้นก็ได้เพิ่มมาประมาณสองสาม ประมาณ 10 กว่าโลอยู่เนาะ นี่ครับ ลืมเอาไป เก็บแล้วเลย หลงไว้เนาะ เหลืองๆ เอามาใส่ไว้ เป็นดำๆ เลยเนาะ แต่งวดที่แล้ว ฝนตกก็ซ้าอีก ฝนตกน้ำขัง ต้องเทน้ำอีกแล้วเนาะ เอาล่ะพี่น้อง วันนี้ก็พ้อกันบ่เหิง มาอัปเดตยาง 600 กลางเดือนสิงหาเนาะ ช่วงฝนเซาไปแน่ละ แต่ก็ยังมีอยู่ ว่ามันออกดีปานใดเนาะ เริ่มออกดีแล้ว บ่รู้ว่างวดต่อไปมันสิออกดีบ่นะ กะตัวชี้วัดกะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเวลาเก็บมันสิได้จักโลครับ ที่ชัดเจนเนาะ แล้วพี่น้องพ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ